โรงเรียนมัธยมประชานิเวศน์ ได้จัดพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมถวายความอาลัย แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์กีฬาประชานิเวศน์ โดยมีพิธีถวายความอาลัยและการแปลอักษร รวมถึงเปิดโอกาสให้นักเรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ประชาชนในชุมชน หน่วยงานทั้งภาครัฐ และเอกชน ได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี แปลอักษรเพื่อถวายสักการะอันเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ดุจสิ้นแส สะอื้นก้องนองน้ำตา พาโศกสัน ไทยทั่วทิศจิตอาดูร ด้วยจาบัน พระมิ่งขวัญ คันไลภาค จากถิ่นไทย มัธยมประชานิเวศปนดน้อม รวมใจพร้อม หลอมสำนึกทุกสมัย ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย สถิตในทิพสถานวิมานเทิน ปวงข้าพระพุทธเจ้า นายชวลิตทรงนวรัตน์ผู้อำนวยการเขตจตุจักร คณะผู้บริหาร หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ประชาชนชาวเขตจตุจักร คณะครู ผู้ปกครองและนักเรียนมัธยมประชานิเวศ
ลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณครูพรพนาบริพันธ์ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนมัธยมประชานิเวศ ขับเสภาแสดงไว้อาลัย ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
วันสิบสามตุลา เมื่อบรรจบ พังพิภพพัสสุธาแสนกำสวน ดังฟ้าฟาดลงมาดังคร่ำครวญ ช่างแสนหวนโศกาสุดเอิง ฤทัย พระบิดรสยามจากไปแล้ว ดังดวงแก้วแสงเทียนดับแค่ ไข น้ำตาท่วมทั่วราชสุดอาลัย ภูวนัยพ่อหลวงภูมิพล เจ็ดสิบปีครองราชย์ทรงงานหนัก มิหยุดพักทรงเสด็จทุกแห่ง หน ต่อให้เหนื่อยทุกยากตรากตรำตน มิเคยบ่นแม้ลำบากทรงอดทน ทรงแนะนำแนวทางเศรษฐกิจ ใช้ชีวิตพอเพียงและเห็น ผล สร้างฐานะความเป็นอยู่ได้ด้วยตน ให้เป็นคนเข้มแข็ง สู้ ชีวา ทรงประกาศรวมใจ คนในชาติทรงประกาศอุปถัมภ์ ศาสนา ทรงเป็นจอมทัพไทยเจ้าพระยา สร้างแสนยานุภาพกองทัพ ไทย ทรงเป็นศูนย์รวมใจ ไทยทั้งชาติทุกทั่วราชน้อมจิต ทิศ สมัย และก้มกราบพระบาทด้วยฤทัย นับถือในพระบิดรของปวง ชน แม้พระองค์ทรงจากลูกไปแล้วดังดวงแก้วสลายกลางสาย ฝน ลูกขอกราบพระบาทด้วยจิตตน ขอกุศลต่อองค์ภู วนาย ด้วยกุศลสร้างมาของข้าจิต มอบอุทิศพระองค์ด้วยพอง ใส ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป เสด็จในสวงสวรรค์ นิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐเอกชนคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนมัธยมประชานิเวศ